เหมยกัวประเทศสหรัฐอเมริกา เหมยกัว ประเทศสหรัฐอเมริกา ต่อมา อันที่แปดห่านกัวเกาหลี เก้าเต๋อกัวเยอรมัน อันที่สิบฝากัวประเทศฝรั่งเศส ต่อมา ฮินตาลี อิตาลี อันสุดท้าย ยินตู้ อินเดีย อ่ะ หน้าต่อมาเป็นประโยคสนทนาจะให้จับคู่สนทนา อ่ะ เอถามว่า你是哪国人คุณเป็นคนประเทศอะไร ต่อมา บีตอบว่า我是泰国อยากเป็นตัวหัวตอบตัวหัวได้เขาบอกว่า我是中国人你呢你呢แปลว่าคุณล่ะ
中国
อ่ะเขาบอกว่าคุณเป็นคนไทยแล้วคุณล่ะ เอก็จะตอบว่า我是中国人ฉันเป็นคนจีน อ่ะเดี๋ยวให้วินเนอร์คู่กับกิจนะ หรือวินเนอร์จะคู่กับพี่
ลูกของครู
อ่ะ ได้อ่ะอ่ะเดี๋ยวให้อ่าน คำศัพท์พร้อมกัน อันแรกเหมยกัว สหรัฐอเมริกา เหมยกัว สหรัฐอเมริกา อ่ะ ต่อมา กิจภาษาอังกฤษก่อน อ่ะ ห่านกัว เกาหลี อ่ะ เต๋อกัว เยอรมัน ต่อมาฝากัว ฝรั่งเศส ยินตาลี อิตาลี ต่อมา ยินตู้ อินเดีย อ่ะ อันนี้คือคำสนทนา พร้อมแล้วลูกมา
ขอก่อนขอก่อน
อ่านได้
อ่านทั้ง A และ B เลยได้ไหมครับ
ไปด้วย
อ่ะงั้นเราเป็น A
ไม่ผมเป็น A และ B เลย
อ่ะได้อ่ะ
ผมเป็นเอกับบี
แต่ต้องสลับแต่ไม่ได้ให้เอาของประเทศนี้นะ ให้เอาประเทศหน้านี้นะ
ผมได้ 你是哪国人？
ฮะ
你是
อ่ะ
什
我是美国人，你呢？我是印度
什么棋？
โอเคอากิต พี่ให้เป็นคนเดียวเลยหมดเลย
国人，印度人。
เย้你是哪个的？
你是哪国人
哪个底？
อ้าวเอาไหม
我是邓志
เอาดีๆ我是
我ไม่รู้
法国นั่น法国人你呢
法国人是哪里？
เอาใหม่กิจ
我ไม่รู้
ไม่รู้แล้วเดี๋ยวให้มาอ่านใหม่ ไม่ไปอ่ะ
ค้างไม่อยู่แบบนี้
ไม่รู้แล้วที่มา
你是哪国人？我是
ลูกมีข้อเหรอ
法国人。你呢？我是
อะไรอ่ะ
ไหนอันไหนนกอินทรีอะ
意大利。
โอเค
อันไหนอะนกอินทรี
อิตาลีโอเคอังกฤษเขาครบหมดแล้วเหลือเธอคนเดียว
我是邓志。
ยังไม่ได้อ่านเลย
你ชื่อ你ชื่อ哪国人ก่อนอ่ะ โอ๊ย
你是
ตั้งนานไม่กินนะ จะไม่ทักอ่ะ
你
ปรับครับปรับปรับสี่พันเลย
เอานี่ชื่อนากัวเหรินเร็วๆจิตอย่าลีลาอ่ะกินได้เลยอ่ะอ่ะไม่ให้แล้ว
ปรับสี่พันครับไหนๆก็รวย
เดี๋ยวให้อ่านคนเดียวสองรอบนะ พร้อมยังกิจได้ยัง
พร้อมแล้ว
อ่ะ
你是美国人
你ชื่อนากัวเหริน
我
อ่ะเอาเอาไว้ไม่ช่วยแล้วเนี่ยชื่อที่สุดละอ่ะ
我是邓克
เอา
丁克
เอาดีๆนี่ชื่อนากัวเหรินบอกอ่ะ我ชื่อยินตู้ใช่ไหม
ไม่รู้ ติงกู้
ยินตู้ยินตู้
กวางตุ้ง
อ่ะหนีเลยด้วย
你เหรอ
อ่ะวออะไรอีก
我是从格从格里
เตอกัว
เกอรี่
เตอกัวเตอกัวเลินเร็ว
德国人
เตอกัวเลินเอา
เอา คุณจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทำไม
ก็ให้เราดูไงอันนี้เป็นคำศัพท์อันนี้เป็นบทสนทนาโอ้ยคุยเรื่องกินเลยเอากิจเอาง่ายๆอ่านคำศัพท์เองเอา
ประเทศฝรั่งเศส
เอาภาษาอังกฤษภาษาจีนดิ